Everyday Look Everyday Pips.
เขาเก่งเนาะ มีเสน่ห์ แล้วก็ดูโดดเด่นมากๆเลยอะ ผิดกับเรา แค่ชื่อ เพื่อนยังจำไม่ได้เลย
ถ้ามีโอกาสได้เจอนะ ขอเข้าไปถ่ายรูปด้วยดีกว่า
ขนาดอยู่โรงเรียนเดียวกันแท้ๆ ทำไมเจอตัวยากจังนะ
เฮ้ย เลือด
แล้วจะกัดปากอะไรขนาดนั้นเนี่ย
อุ๊ย
เจ็บหรือเปล่า
เฮ้ย นั่นเทสนี่
ไม่เจ็บไม่เป็นไร เราขอโทษนะเทส พอดีเราไม่ทันมองอ่ะ
แต่เลือด
อ๋อ พอดีเราปากแห้งเฉยๆอ่ะ
มานี่มา ไป
คนนิ่งๆแบบนี้ ทำไมถึงดูโดดเด่นได้นะ เทส
อืม
นี่มันลิปแบบที่เห็นในคลิปเลยนี่ เทสไปซื้อมาจากไหนอะ
เฮ้ย ไม่ต้องกลัวนะ เราเพิ่งซื้อใหม่ ยังไม่ได้ใช้เลย
อ๋อ เปล่าเปล่า เราแค่อยากจะถามว่า ซื้อลิปแท่งนี้มาจากไหนอ่ะ
อ่ะ เราให้ ถือว่าเป็นการขอโทษที่เดินชนเมื่อกี้แล้วกัน
ให้เราเลยเหรอ
อืม ทาทุกวันด้วยนะ ปากจะได้นุ่มแล้วก็ชุ่มชื้น
ได้ ขอบใจนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ ไว้เจอกันที่โรงเรียน แซน
ลิฟต์นี่มันต้องเป็นลิฟต์วิเศษแน่ๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มีคนเรียกชื่ออะลิฟต์นี้มันสุดยอดจริงๆเลย
เฮ้ยในที่สุดก็มีคนจำชื่อเราได้
So sweet, I wanna dream about you, but can't sleep cause I want it to be true. So come on over and tell me what you wanna. Uh, you know I want you, yeah, yeah. But, but, but be mine. Oh, babe, you're so fine. You got them hard eyes. I know that you can feel it too. Me and you, yeah, you know what I want you to do. Put a label on it. You gotta pop the question.
วันนี้รุ่นพี่ไม่มาเราแน่ๆเลย
หรือว่าเขาจะไม่ผ่านมาแถวนี้นะ เฮ้ย นี่มันลิปแท่งเดียวกับที่เทสให้มาเลยนี่
ใช่ จริงๆด้วย ทำไมมีแต่คนใช้ลิปแบบนี้กันทั้งนั้นเลย
แซน มาทำอะไรอ่ะ
อ้าวเทส คือเรามา รออะไรนิดหน่อยอะ
รออะไรนิดหน่อย
ตอบอะไรไปเนี่ย ใช้ไม่ได้เลย เฮ้ย
ให้เรารอเป็นเพื่อนไหม แล้วอันนี้เอาของมาให้ใครเหรอ
ตอบไปเลยว่ามารอขนมให้ไอดอลที่ชื่นชอบอะ
เราขอโทษนะ ถ้าไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไร เราไม่กวนแซนดีกว่า
แต่เราอยากตอบนะ อยู่เป็นเพื่อนเราก่อนได้ไหม
ทำไมแซนถึงชอบรุ่นพี่คนนั้นเหรอ
ก็รุ่นพี่เป็นไอดอลเราอะ ทั้งดูโดดเด่น มีความสามารถ แถมยังดูมั่นใจอีกด้วย พอเห็นแล้วอะ เราก็อยากเป็นแบบนั้นบ้าง แต่คงยากอะ
เป็นได้นะ เดี๋ยวเราอ่ะเป็นแฟนคลับคนแรกให้แซนเอง
เทเป็นจุดเริ่มต้นของเรา ที่ทำให้เรามีความรู้สึก มีตัวตนเข้ามาเลยรู้ปะ แถมยังให้ลิปนี้กับเรามาอีก ขอบใจนะ
ไม่เห็นต้องขอบใจเลย
ลิปแท่งนี้ดีมากๆเลยเนาะ ทาแล้วเพิ่มความชุ่มชื้น แถมยังหวานหน่อยๆอีกด้วย
อืม ทาแล้วก็น่ารักด้วย
เทสทาก็เท่มากๆเหมือนกัน
เราชอบปะล่ะ
ชอบดิ ชอบมากเลย
หวานจริงด้วย
I've been waiting for this feeling that I have with you. I've been searching for a love that makes the old feel new.
Everyday look, everyday pips.
All I ever needed was a life with you, to know that I can make it through alright. We don't need money, they can have it all. I don't need a lot as long as I have you.